สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีป้าลุง
สบายดีพ่อแม่
ต้องของเราไม่มี
ทำไม
กินข้าวแลง
กินข้าวแล้วยังเด้อ
กินข้าวแลงพี่น้องแกงหน่อไม้แล้วก็
ดัง
กุ้งมึกเจ๊สะแดกมาใหายเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ๆวันเกิดน้องดีแท็ก
ป้าน้องนิวแท็กจนเฒ่ายังมีวันเกิดอยู่
ไปงานวันเกิดน้องดีแท็ก
งานนี้ต้องขอบใจเจ้เพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ย
มันโทรไปว่ามึงมากินแมวสั่นอ้าว
เจ้าอยู่ไสลุงตอนเพิ่นโทรไป
กูบอกอยู่มึงกะ ให้กูมากินเซ่
ห่อมาฝากดิบ่
ห่วย
กุ้งมึกพี่น้องแล้วก็น้ำจิ้ม
มีทั้งกุ้งทั้งหมึกทั้งน้ำจิ้มเพิ่นห่อมาฝาก
โอ้ยหนาวเด้พี่น้องเอ้ยหนาวเด้
ได้เค้กนำอีกหาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกัน
พี่น้องหนาวเด้ จะได้สักแห้งแล้วขนาดนี้นะ
ใส่ในข่อยหนึ่งก็ได้
ไม่ไหวจริงๆ
ยังอยากกินข้าวเลยล่ะ
ที่รู้จัก
แกงหน่อไม้แรงพี่น้องเอ้ย
ที่รู้ว่า
จะสิกินหยัง
เอียงน้อย
เกงหน่อไม้
ก็จะว่ามันเป็นศัตรูกันกับมินนี่บ่แม่นติฮะ เว้ย ตะซัง โอ้ยหิวข้าวเด้ ใส่สิคู
รู้สึกว่าคือบ่อันนั้นปานใดช่วงนี้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มันเอี้ยง แต่เก่าอู้เห็นอีร้อยนี่
สวัสดี อุ้ยได้หอดเทียนมาโพดแล้วเนาะ
สบายดีพี่น้อง
สมคำล่ำลือกับวันเกิดอะไร
เครื่องไม้การค้าเลยบ่เอาลูกเอาตัวใด
ได้หอดเทียน
เอามากุ้ง
ก็บอกเค้กมา
บ่เอาไปน้ำก่อน
อ่ะ
เอาหน่อไม้
มาหาเค้กนะ
เค้กเป็นตัวเอง
มากินไหม
มันกินจนบ่อยากหรอบ่
บ่ลอย
ตาตัวหน่อยละ ตัวหน่อยละ
มีสั้นได้ลูก
บ่เผ็ดไว้เผ็ดแล้ว
เค้ก ได้เค้กมาฝากอีกได้
ขอบใจนะอีเจ๊
แท็กนี่ แท็กนี่ สิเลือจาน
เค้กมึงก็ใส่ถุงยางเนาะคือมาใส่ถุงดำมาใส่อีหน่ามึงเอ้ย โทษเลย
อันจะใช้เบอร์ซองยี่หน่อยทำไมสิ ฮะ โทโทโท
ภายในไปกินน้ำปลาแท็ก
มาไป
ไม่เห็นเพื่อนผมว่า
เขาจะมา
ไหนวะ
นี่เค้กมาแล้ว แอวแอว
ใส่ยังเกาะเอาบ่
จักใส่จัง
ทุเรียนจะบ่
แม่นบ่
อืม
เยี่ยมเลยลูก เอาข่าวแล้ว
นี่มันนะ มันก็ประมาณ
อืม
อยากกินเค้กชั่วมืออยู่นะ โอ้ยอย่างเอ้ย
ท้องกินเค้กในมือ
กินเบิดเขากินก็กิน
เอา กินปันค้นเลย
เข่งเหรอ
มันบ่ได้กิน
พี่น้องอีเอี้ยงกินเค้กกูเหงือดสมหัวมึงเนี่ย
มันบ่ได้กินมันก็เวียนอยู่แหละ
อันเนี้ย
อืม
โอ้ พวกเพิ่นอีกได้ กินเบิดพี่น้องเอ้ยนกธรรมดาสิกินแต่อัน ตะกะแตนกับ แมงมันกับอันนั้นเนาะแมงไม้ว่าซั่นซะ นางนี่กินเบิด เนื้อเขาก็กิน <laughs> กินหมูข่อยก็มัก ปลาแห้งก็มัก
ปิ้งไก่แห้งแซ่บ
เออ
โอ้ยรอ
หมักโม่อีกโอ้
ดีแล้วมันตัวน้อยท้องมันน้อย
แกไม่ใช่นก
หมักโม่แห้ง
แก
ถ้ามัน
อาหาร
เป็นอะไร
ตัวใหญ่พอแห้งสิเลี้ยงบ่ไหว
หืม
แห้งอาหารโปรดเพิ่น
แอว
ดื้อบ้าหืม
ไว้บ่ใหญ่ดอกเบิดใหญ่แล้ว
มันก็
เจ้าหน้าก็ยันใหญ่ซำอีกาเพิ่นว่า <laughs> เบิดใหญ่เท่านี้แล้ว บ่ใหญ่ซำกาดอก
ว้ายเห็ดคำใหญ่ๆเลย จริงๆนะมัน
อายุว่ากินสนุกอีก ติดปาก
เนี่ย
ว่าลุ่มรองพ้นสิเบิดพี่น้องเอ้ย หากคือยังสิสิอยู่
แต่คำใหญ่สิ
ตกลงมาเอาบ่เยอะ
แต่คำน้อย
กินนะ
บ่มีอะนะ
อิ่มมันอิ่ม
บ่มีครีมก็บ่กินนะ มีขนมมาบ่กิน
มันอิ่ม
จะกินครีม
ซิมึง เค้กคนเด้อบานี้ เส้นหมี่เขายังตีนวะ อันนั้นคือมีแต่ครีม หืม
น้องเอี้ยงมักครีม
เตย
ขยะมันคือขนม มันคือขนมไข่
อืม
เนาะ มันจะคือขนมไข่อะแซ่บ
อืม
อืมไปเลยละ ผมไข่
แต่ว่าครีมมาละอยู่เลย
อืม ผสมครีมร้ายโพด
อ่ะครีมเนี่ย
ขนมปังมาเดียวหนึ่ง
อืม กินก็กินเอง
บอสรุปแล้วหนึ่งมั่นนะเห็นด้วยนะ
อย่างนั้นอย่างนี้เบิด
ฮะ มันไม่ได้เห็นร้านซ้ำ
เบิดแล้ว
อืมเอา มันตกหนึ่งอะไร
ได้บอลแบ่งเนาะเอ้ย
อืม
เลยกินแต่เจะพองนะ
สาครมาเมื่อยก
เอาคือว่า
เจ๊สะแดกกุ้งมึงคือจ่อยแท้มึง มา พี่น้องกุ้งหยกโคหยกโควิด อันนั้นห้องบ่เต็มโต
ยังอ่อนอยู่เอาวะเนาะ
กุ้งหน่อยโพดกุ้งยังบ่ทันใหญ่
อืมกุ้งมันได้เต็มที่ก็เจ้าฟ้าวจับขาย
อืม กินรถไปรถลุงกีบ่
มันกินหน่อยไหมแล้ว
เอิ้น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 เร็ว
มึงกินน้อยกินข้าวเด้อ
ดัง
แม่นบ่แม่นจริงเลย
ๆดังๆเอิ้นใหม่ ดับรถนะเอิ้นใหม่เอิ้นรถ
เฮ้ยมันเนี่ยลุงดับเลย
เหมือนเลย
น้องกินน้อยกินข้าวเด้อ
เอาอีก มันบ่ได้ยิน
เฮ้ย มากิน
มันกินหน่อยบ่ได้ยินครับ
อื้อหือ อยากกินข้าว
นี่ก็อ่อนรู้สึกบ่รสเลย
อืมกินแล้วไป
ว่าเป็นกินข้าว
ของข่อย
เอา
สาครเข้ามาเด้อ สาคร
เอาคือบอกกิน
ปีแล้วปีแล้วปีแล้ว
มันอิ่มแล้ว มันแค่อิ่มเนาะ
กินไม่เถอะ
ปลาทัวปะ ฮะ
ต่อมา ปล่อยเผือกเข้ามาได้
กินข้าวได้ไหม
ว่า ยังเงาจะนั่ง
เอาว่าแกงมา
อย่าให้มันเข้ามานะ พอละ
เอามาลูกลูกปีออกมา
เข้ามา
เอามากินข้าว กับกล้วยกับปลากับกุ้งเอาบอกกับกุ้ง เอาเขาใหญ่ปะเอา คำน้อยๆบ่เอา
อะไรว่ามันอิ่ม
นี่ก็มาคำใหญ่ของมันตัวเอียง
มันเท่าเขาใหญ่แล้วกันนะ
โดย พอเอาให้หยอกคนจะซื้อกินเลย
น้ำก็หวดขวดจะสูงกว่า
เดี๋ยวพอเช็ดดอก อิ่มแล้วบัดนี้ เลย คนบูดบ่
โอ้โห
เอา
คนยังเอา
กินหล่อลุง
โอ้ย
จ้ะ
เอาละ
อ้าวผู้ใดได้เค้กมา
ไอ้วันเกิดลูกเจ้
วันเกิดลูกเจ๊ใช่แล้ว จัดแบบเงียบๆย่านชาวบ้านไปกินน้ำ
ลูกเจ๊อีกคืออย่าจัดไปแล้ว
ทางหลัดอยู่ทางเปื่อน
แท็กบ่
ลูกชายกก เขาลูกชายกกเพิ่น
อ๋อ
นางจัดแบบเงียบๆย่านชาวบ้านแตกตื่น ทีมงานเยอะจัด
สบายดีพี่น้อง
แถมผัดมือฝนตกพร้อมอีกเขาบ่ได้เฮ็ดเวียก นางก็เลยย่านเขาไปกินนางหลาย
ฝนตกจังไดหนาวก็หนาวสิอาบน้ำดีบ่นี่
เช่นจะเป็นหยังบ่
โพดโพ
ฉันขอซักแห้ง
โพดโพ ลมก็ลมหนาวก็หนาว เค้กเขามีแต่อันนี้หืม
น้องบอกว่า ในสัตว์
แซ่บอยู่
กินบ่
คือมีแต่ครีมแท้
มีแต่ครีม
เค้กเตย
เอาบ่
อิ่มแล้ว
นี่เอี่ยมไม่ใช่ไหม
แล้วแสกสร้างมันไปโลด
เป็นอยู่ พันหมาก
อืมบ่ได้มีความคิดฮอดมันดอก
บ่หนาว
สร้างมัน
จังหน่อย
หนาวก็หนาว หมาก็หาหม้องนอนล่ะ
อีก10 วิ
ไปแป้งอันบอนอนให้เอ็น อีเผือกเด้อ
จักมันสิรู้จักหม้องนอนหรือบ่
หืม
แล่นก็นั่นแล้ว
ล่างมันเด้
เอาไป
มันปวดขานะแม่ขาเข่าแล้วลุง
มันนอนโพด
เอาไป
ย่านแต่มันกัด
ไม่ใช่
กอกน้ำมันเด้เอาอันนี้มุนเบิดแต่ละอันนะ กดกับบ่ได้แถวนอกนะ
โอ้
ปลาเฮาอะแนวลิ้นเพิ่นบ่
อิหยังก็บ่ได้หยังกลับ
ขอนะ
ฮะ พ่อจอกกัดจอก
บ่ได้มาเบิ่งลูก
จ้องมันยังกลับ
บ่ได้ฮอดจักนาที
เอาเหล็กนะมา มาให้มันกัด
บ่ได้มาเบิ่งลูกจักนาที
มาขวาง
เอาให้แล้วลูก
สอง
อันนั้นเด้ ตะกร้อครอบปาก
ขอบใจหลายๆพี่น้อง
อืม เจอตะกร้อ
สุขคนที่ติดตาม
เนาะ
พอกันคลิปหน้าพี่น้อง
เอาตะกร้อนะมาครอบปากมัน
ไปแล้วสบายด
ไปแล้วสบายด
ี
ฝากช่อีงน้องมินนี่กับช่องของน้องมินนี่แหละเด้อป้าลุง
น้องมินนี่ก็บ่อาบน้ำซ้ำ